สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเราสองคนในรายการ English for You
English for you
ในช่วง English พูดได้ง่ายนิดเดียวค่ะ และก็วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็มีประโยคภาษาอังกฤษมาให้ชมกันด้วยค่ะ ใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ใช่แล้วครับพี่เชียร์เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ Let's go.
พี่เชียร์พี่เชียร์ถ้าจะถามว่าคุณมีสินค้านี้ไหมพูดว่าอย่างไรหรอครับ
อ๋อ พูดว่า Do you have this item in stock? อีกครั้งนะคะ Do you have this item in stock?
อ๋อเข้าใจแล้วครับ พี่เชียร์พี่เชียร์ถ้าเราจะถามราคาของสินค้านี้เราต้องพูดว่าอย่างไรหรอครับ
อ๋อ พูดว่า How much is this ค่ะ อีกครั้งนะคะ How much is this ค่ะ เข้าใจไหมคะพี่ตั้มเมื่อกี้
เข้าใจแล้วครับพี่เชียร์
ค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยคภาษาอังกฤษไม่กี่ประโยคก็ทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Live for you
English for you.
บ๊ายบาย
Bye.